สมในการที่มันตกสะสม เพราะว่าพีคแรกของฝนที่ตกมาในกทมเนี่ยพฤติกรรมฝนในกทมเนี่ย สิบห้านาทีถึงถึงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะมันความเข้มมันจะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิด การรอระบายก่อน เพราะว่ามันไหลลงลงช่องรับน้ำอะไรไม่ทัน แล้วช่วงจังหวะฝนตกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องใบไม้เศษขยะอะไรต่างๆมาพาดตามปิดตามช่องรับน้ำกทมก็วิ่งไล่เก็บขยะนะฮะใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะให้น้ำมันลงได้เร็วๆบางครั้งต้องเปิดฝา ฝาบ่อพักเพื่อให้มันลง คือมันลงไม่ทันเนื่องจากไอ้ความรุนแรงของฝนที่ผมผมเรียนเมื่อกี้นะครับ ก็น้ำฝนนะครับน้ำเหนือหลากก็ก็ก็เหมือนกันกทมก็ เจ้าพระยาก็รับอย่างที่รู้กันอยู่ สามพันห้าร้อย ก็ limit อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถ้าเกินได้สัก สี่พัน อะไรเงี้ยก็พอไหวนะครับ น้ำเหนือนะครับน้ำทะเลหนุนก็ปกติเพราะปัจจุบันก็คือคือถ้าเจอสามน้ำพร้อมกันน้ำฝนน้ำทะเลหนุนน้ำหลากเหนือก็ก็อ่วมนะครับ มันออกไม่ทันเหมือนกัน มันระบายไม่ได้คือ คือฝนตกพร้อมกับน้ำทะเลหนุนเราก็สูบออกไม่ได้สูบออกในแม่น้ำก็ล้นล้นอีก มันมาเจอกันอย่างเงี้ยมันจังหวะเจอกันอย่างเงี้ยมันก็ลำบาก แต่ถ้ามันมาไม่พร้อมกัน ก็โชคดี ก็จะระบายออกได้ทันนะครับ ช่วงน้ำทะเลน้ำในแม่น้ำต่ำเราก็เปิดออกไปโดย gravity โดยโดย slope ของมันนะครับแต่ถ้า น้ำในแม่น้ำสูงเราก็ต้องปิดสูบเป็นเรื่องปกติอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ มีภาพนะครับ ก็น้ำทุ่งน้ำทุ่งก็เป็นน้ำทุ่งด้านตะวันออกนอกคันพระราชพระราชดำรินะครับก็เป็นปัญหาอย่างที่อาจารย์สุจิตได้เรียนนะครับ ว่ามันตกทางด้านนครนายกเนี่ยเยอะก็มาทางทุ่งมาทางรังสิตมาทางปทุมทางนี้ก็จะมากนครนายก มาถึงฉะเชิงเทราเนี่ยตอนนี้ก็ฉะเชิงเทราก็ ปิ่มๆอยู่ เมื่อเช้าเช็คก็ภายนอกแต่ว่าทางภายนอกก็อยู่ อยู่ประมาณเมตรกว่าๆก็ก็เข้าขั้นจะ มีปัญหานิดหน่อยแล้วตอนนี้ นะครับน้ำน้ำทุ่งนะครับแต่ในคันเรานี่เราก็พยายามควบคุม ให้ให้ให้ในเมืองไม่เกิดปัญหา แล้วเราก็คอยโรยเข้ามา ถ้าข้างในต่ำปุ๊บเราก็จะโรยเข้ามาเปิดโรยเข้ามาเพื่อช่วยช่วยน้ำนอกคัน อันนี้เราเราทำอยู่แล้วเราทำทุกปีนะครับเรื่องเรื่องอย่างนี้เราทำเป็นปกติแต่ว่าบางทีคนไม่รู้นะว่าเรา เราไม่เปิดเข้ามาเราไม่อะไรเข้ามาแต่จริงๆเราเปิดตลอดครับเราควบคุมน้ำเราได้เราเปิดเข้ามาเลย เราจะช่วยดึงข้างนอกเข้ามาทันทีอันนี้เป็นกติการะหว่างกรมชลกับเราเราคุยกันทุกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับว่าเราจะ บริหารจัดการกันยังไงอันนี้เราเรามีครับ ครับอันนี้ผมก็จะผ่านไปก่อน ไอ้รูปรูปนี้มันก็จะมีไปทั่วนะฮะรูปเนี้ย ที่ที่อาจารย์สุจริตแต่ว่าผมไปรูปผมอาจจะสวยกว่าของอาจารย์สุจริตมานะครับ ผมพัฒนานิดหน่อย <laughs> นะครับก็น้ำสูงสุดอย่างที่เรียนนะครับก็สองเมตรห้าสิบสามเซนเมื่อปีที่ผ่านมาวัดที่สะพานพุทธในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เทียบกันก็ถ้าแถวรามก็ติดลบ ลบจุดสองอันนี้ลบลบจุดสองตรง กับลบ แถวรามคำแหงนะครับก็ลบจุดสองเนี่ยก็ก็ก็ ตกไปถ้ามันท่วมนะฮะ ก็สองเมตรเจ็ดสิบสาม ก็คิดดูเลยหัวท่านไปอีก เกือบเมตร คิดดูถ้ากทมไม่ทำคันริมแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่ทำมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วเนี่ย เป็นไงฮะท่านลองคิดดูสภาพกทมเป็นไง นะสองเมตรกว่าเมตรกว่าเมตรอย่างต่ำเมตรห้าสิบเอางี้แล้วกัน แล้วอยู่กันยังไงครับ บอกว่าเฮ้ยเปิดเปิดเข้ามาเปิดเข้ามาเนี่ยอยู่กันยังไงเมตรห้าสิบอยู่กันอยู่ได้ไหมครับ ผมผมเรียนอย่างนี้นะฮะ คือคน เจ็ดแปด ล้านคนที่อยู่ในกทมเนี่ย ถ้าน้ำท่วมหมดเนี่ยคุณจะอพยพคนยังไงครับ เจ็ดแปด ล้านคน มีที่อยู่ให้เขาเปล่าครับ คุณปล่อยเข้ามาเนี่ยคุณบอกเฮ้ยเปิดเข้ามาเลยประชาชนนอกคันบอกเปิดเข้ามาเอาเปิดเข้ามาเลย เจ็ดแปดล้านคนท่วมเมตรห้าสิบเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้ฮะ คุณอพยพคนหาที่อยู่ได้ไหมเจ็ดแปดล้านคนที่อยู่มีทะเบียนนะครับเฉพาะมีทะเบียนนะ ไอ้ไม่มีทะเบียนเนี่ยผมว่าเป็นสิบล้าน คุณอพยพคนยังไงฮะ สิบล้านคนเจ็ดแปดล้านคนเนี่ย คุณมีที่อยู่ให้เขามีที่กินให้เขาไหมอาหารทำให้เขาได้ไหม มีไหม โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเอางี้ละ ในกทมทั้งหมดเนี่ยมีกี่โรงคุณอพยพคนได้ไหม คุณมีที่รองรับไหม ครับคิดหรือเปล่าครับ นะครับ เศรษฐกิจไม่ต้องพูด เสียหายไม่ต้องพูด ท่องเที่ยวไม่ต้องพูด เลิกกันนะครับสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ถนนหนทางต่าง ซ่อมเสียหายหมดนะครับเมตรห้าสิบ นะครับ บ้านเรือนเสียหายนี่ไม่ต้องพูด ไอ้ที่ปีที่แล้วที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านอะไรเนี่ย แต่ถ้าปล่อยมาเมตรห้าสิบเนี่ยผมว่ามันไม่รู้จะคิดยังไงถูกนะ ทั้งระบบหมดเลยครับเป็นเป็นเหมือนกับเมืองร้างอ่ะ อยู่กันยังไง นะครับ การลงทุนอะไรต่างๆก็เลิก พัดฝ่าจะฟื้นฟูขึ้นมาก็อีกเป็น หกเดือนอย่างต่ำนะครับทำยังไงครับหน่วยหน่วยงานของรัฐก็ต้องหยุดหมดน้ำท่วมเงี้ยไม่มีใครมาทำงาน แล้วใครจะช่วยใครผมถาม ใครจะช่วยใคร นะครับ เราถามว่าเอ้ยคุณก้าวข้ามคันเข้ามาเนี่ย ข้ามคันเราเข้ามาเนี่ยข้ามคันเอาคันพระราชดำริแล้วกันหรือว่าเอาคันคันคลองหกวาสายล่างเข้ามา แล้วคุณสามารถจับจ่ายใช้สอยคุณเดินทางมา อะไรได้หมดคุณมาทำกิจกรรมอะไรได้หมด ไม่ดีกว่าคุณล่องน้ำมาอีกยี่สิบกิโลอ่ะ คิดได้ป่ะ คุณจะให้เมืองมันจมใช่ไหมครับอันนี้ก็ลองดูนะฮะคิดคิดเอาเองครับผมไม่คิดแทนนะครับ ภาพนี้ก็อาจารย์คงอธิบายไปแล้วฝนเราก็ประมาณ รวมฝนรวมของของกทมที่ทำมาก็ที่ที่ตกมาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้ว ก็ตรงนี้ก็คือกระโดดขึ้นมาเฉพาะเดือนนี้ก็ ก็ ตัวเลขก็แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับเฉพาะเดือนนี้ฮะเห็นเห็นไหมครับยอดมันกระโดดขึ้นมาจากปกติเนี่ย เป็นเป็น เท่าตัวกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะปกตินี่อยู่ที่ ค่าเฉลี่ยของปีของยี่สิบเอ็ดปีที่สำนักการระบายน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสอง สองร้อยเก้าสิบหกเอง แต่เดือนนี้ทั้งเดือนนี้มันโดดขึ้นไป แปดร้อยฝนเฉลี่ยกทมแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไอ้นี่มันตก ครึ่งปีฮะเฉพาะเดือนเดียวมันตกเท่ากับครึ่งปี เพราะฉะนั้นเหตุสาเหตุที่เดือนนี้ที่มันมีท่วม บ่อยท่วมบ่อยครั้งเนื่องจากฝนตัวนี้ครับ ที่มันสะสมแล้วเราก็พยายามดึงดึงเอาน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วแต่ว่า มันมาก ตรงนี้มันมากเกิน ลิมิตแล้ว สาเหตุที่มันท่วมเนี่ย เนื่องจากฝนไอ้ตัวเนี้ยที่มัน ทำให้พื้นที่เรามีปัญหา ระบายได้ไม่ทัน เพราะว่าฝนฝนมันตกมาสะสมมาเยอะ แล้วก็เราก็พยายามจะเร่งเร่งออกนะครับ เร่งเอาออกตลอดเวลาเพื่อจะพร่องเพื่อจะพร่องน้ำในคลองต่างๆนี่เราเราทำอยู่นะครับ การป้องกันก็คงผมคงไม่พูดเพราะว่าอาจารย์พูดไปหมดแล้ว ระบบป้องกันเนี่ยก็คือก็มีระบบคันกั้นน้ำมีระบบระบายต่างๆในพื้นที่กทมนะครับ ครับเราก็มีคันพระราชดำริอะไรคันบางกอกน้อยมหาสวัสดิ์ริมแม่น้ำเราก็มีคันอย่างที่ผมรูปเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ระดับเราก็ตอนนี้เราก็เสริมนะครับเสริม ปีเดิมเนี่ยเราด้านบนเนี่ยเราอยู่ที่บวกสามจากระดับน้ำทะเลแต่ปัจจุบันเราเรากำลังเสริมขึ้นมาเป็นถึง บวกสามเมตรห้าสิบ ด้านบนนะครับ ด้านเหนือกทมแต่ส่วนด้านล่างมาก็ เพิ่มมาอีกจากสองเมตรห้าสิบเป็นสองเมตรแปดสิบด้านแถวบางนาแถวพระโขนงอะไรก็ก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย เนื่องจากรัฐบาลบอกว่าเอาเกณฑ์จากปีที่แล้วเป็นเกณฑ์ แต่จริงๆผมว่าปีนี้ไม่ไม่มีแล้วหมดแล้ว น้ำเหนือไม่มี นอกจากไอ้ไอ้เกมี่ที่จะเข้ามาเนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นถ้ามันไม่กระดกขึ้นบน มันลงมาอยู่กทมก็อีก สองสามวันก็คงรู้เรื่อง นะครับว่าว่าเป็นยังไงแต่ถ้าโชคตอนแรกเนี่ยผมผมก็เฝ้า เฝ้าไอ้ตัวนี้อยู่ มันมันขึ้นบนตอนแรกเขาบอกว่ามันขึ้นไต้หวันเราก็ดีใจแล้วขึ้นไต้หวันโอเคฝนมันอาจจะขึ้นไต้หวันแล้วก็มาตกด้านเหนือเขื่อนอะไรอย่างงี้ไหมน้ำในเขื่อนตอนนี้มันก็แย่อยู่แล้วตอนนี้สี่สิบห้าสิบเนี่ยมันก็น้อยอ่ะผมว่านะ มันเออน่าจะได้แต่ปรากฏว่ามันมันวิ่งทางขนานมาเลย มันก็เลยคิดว่าถ้ามันวิ่งอย่างนี้ก็อันตรายเพราะมันตกท้ายเขื่อน ท้ายเขื่อนมันก็ลงมาที่กทมครับไม่ต้องคิดมากครับ <laughs> ทำใจหน่อย ครับ ครับ แต่เราก็ยังมีระบบของเราอยู่นะฮะป้องกันกทมก็ยังกันนะครับใครจะไม่กันแต่กทมต้องกันอย่างที่ผมเรียนว่าภาพรูปตัดเมื่อกี้มันต่ำคุณให้เข้ามาไม่ได้อะฮะ ผมไม่ใช่คนกทมด้วยนะครับผมคนต่างจังหวัดแต่ว่าผมก็ทำงานเพื่อเพื่อประชาชนในกทมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวคันกั้นน้ำริมแม่น้ำที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดก็ เจ็ดสิบเจ็ดกิโลเราทำไป เจ็ดสิบห้าจุดแปด เหลืออีก หนึ่งจุดสอง อันนี้ก็กำลังทำอยู่แต่ส่วนที่ หนึ่งจุดสอง เราก็มีการเรียงกระสอบ เป็นแนวป้องกันชั่วคราวซึ่งก็สามารถป้องกันน้ำได้ ถ้าน้ำเหนือมานะครับ อันนี้ก็พูดไปแล้วพื้นที่ปิดล้อมนะครับ ระบบระบายน้ำอย่างที่เรียนเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่ามีระบบท่อมีระบบคลองนะครับมีระบบสถานีสูบน้ำ มีอุโมงค์ระบายน้ำนะครับที่จะช่วยในการ ระบายน้ำเราเตรียมการไว้ก่อนฝนมาเนี่ยเราเตรียมทุกปีนะครับ อย่างท่อระบายน้ำเนี่ยครับ เรามี หกพันสี่ร้อย เนี่ย เราก็จะพอหมดฝนปั๊บเราก็ไปจะไปตรวจสอบเลยว่า ท่อตรงไหนมีดินเกินห้าเซนเกินสิบเซน ในท่อเนี่ยเราก็จะล้าง จ้างเหมากรมราชทัณฑ์ล้างเองแต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นคงไม่ต้องจำเป็นต้องล้างถูกไหมครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปล้างไอ้ท่อที่มันมีดินแค่ห้าเซน แต่รัฐบาลก็พยายามบอกเฮ้ยคุณไม่ล้างทั้งหมด แต่จริงๆเราเราตรวจสอบหมดแล้ว ไอ้น้อยเราจะไปล้างทำไมครับเราก็ล้างไอ้ที่มันมาก เพราะเงินมันจำกัดกทม ไปใช้เงินมากแต่เราก็ล้างดูอันไหนมีปัญหาเราก็มาล้างซ้ำใช้คนของเราล้างซ้ำเข้ามานะครับอันนี้เราก็ทำอยู่ตลอดนะครับ คือการล้างท่อเนี่ยเราล้างทั้งปีนะครับเราไม่ล้าง เฉพาะหน้าไปอย่างนี้ไม่ใช่เราวนกลับมาล้างต่อ ตลอดตรงไหนมีปัญหาเราก็เข้าไปดู อย่างที่เป็นประเด็นลงซื้อพิมพ์หินเหินอะไรลงไปเนี่ยบางที คือหน่วยงานอื่นมาทำเนี่ยเราก็ไม่รู้ หน่วยงานสาธารณูปโภค มาขุดมาเจาะทำอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้บางทีเพราะทำคืนอ่ะ ปรากฏว่า ไอ้ความมักง่ายของคนงานเลยมันก็ทิ้งไปในบ่อพักเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับมันปิดไปแล้วอ่ะ ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยจริงๆกทมไม่ได้กทมเนี่ยล้างไปหมดแล้วท่อพวกนี้ แต่ปรากฏว่ามันมาทำหลังจากที่เราล้างไปแล้วเราก็ไม่รู้ตรวจสอบไม่เจอ เพราะว่าท่ออย่างที่เรียนมันตั้ง หกพัน กิโลคุณจะตรวจสอบไงไหว มันก็เจอไปไปเจอปัญหาตรงไหนท่วมเราก็ต้องไปดูตรงนั้นไปแก้ไขนะครับ อุโมงค์เราก็มีเจ็ดแห่งอย่างที่เรียนนะครับมี มีจะมีแผนที่จะทำไปอีกสามแห่งอันนี้ก็คือเหตุเหตุที่ทำอุโมงค์เนี่ยเนื่องจากว่า เราอาจารย์สุจริตคงอธิบายเมื่อกี้แล้วโดย gravity โดยพื้นดินเนี่ยมันมัน slope มันไม่มี เพราะฉะนั้นการที่จะดึงน้ำจากด้านเหนือกทมลงมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาออกแม่น้ำเจ้าพระยามันใช้ระยะระยะทางไกลมาก ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเนี่ย ถ้าให้มันไหลโดยโดยกายภาพของพื้นดินเนี่ยมัน มันมาไม่ทันนะ มันก็ต้องเอาอุโมงค์วิ่งเข้าไปรับเลย เหมือนสะดือคุณสร้างสะดืออ่างอะ ใช่ไหมอ่างล้างหน้าคุณมีสะดือลงพรวดไปเลยคุณไปดึงน้ำตรงนั้นมาออกปุ๊บไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับข้างบนละคือดึงลงไปข้างล่างเลยอุโมงค์มันก็อยู่ลึกประมาณนักยี่สิบสามสิบเมตรเนี่ย เพราะนั้นมันก็ไม่ไม่ไปกระทบกับใดๆทั้งสิ้นมันอยู่ใต้คลอง มันอยู่ใต้ถนน มันก็ไม่ยุ่งกับใครแต่ว่ามันจะแก้ปัญหาในพื้นที่ที่ไกล เพราะว่าพื้นที่ที่ไกลจะท่วมก่อน มันจะท่วมก่อน เพราะว่ามันระบายออกแม่น้ำไม่ทันมันก็จะท่วม ไปย้อนขึ้นไปอย่างนี้ท่วมท่วมไปข้างบนข้างบนมัน มาไม่ทันมันก็ต้องท่วมถูกไหมครับมันก็แนวคิดก็คือใช้อุโมงค์เป็นตัวดึงน้ำจุดที่มันห่างจากแม่น้ำจุดออกของน้ำมัน มันห่างมากไอ้จุดรับน้ำเนี่ยมันห่างมากมันมันก็ต้องไปรับมา เพื่อจะเอามันออกเร็วๆ อันนี้ก็เป็นทางแนวทางที่ ที่กทมจะทำต่อไปนะครับ แต่ว่ามันใช้เงินค่อนข้างสูง แล้วก็ปัญหาเรื่องที่จะทำก็ไม่ค่อยมี ตัวจะ ตัวสถานีก็หาที่ทำลำบากเนื่องจากที่กทมก็ไม่ค่อยมี แล้วก็ บางอย่างมันต้องไปผ่านผ่านสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยลอดใต้อะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหาก็ต้องหาแนวทางที่มัน ที่ไม่ไปกระทบกับประชาชนไปกระทบกับพื้นที่ของชาวบ้านด้วย อันนี้ก็ต้อง สำรวจแนวทางแต่ว่าเราก็มีมีแนวอยู่ที่ที่จะทำอีกสามแห่งครับ อันนี้ครับที่จะทำอีกสามแห่งก็คือที่เป็นสีเขียว ด้านบนที่มีปัญหามากๆก็คือ ที่ที่น้ำที่มาจากคลองสองนะครับจำได้ไหมครับปีที่ผ่านมาเนี่ยจะวิ่งลงมาเนี่ยเราก็ทำอุโมงค์เนี่ยไปรับเลย จุดรับน้ำก็ขึ้นไปรับแถวแถว หลักสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้พรวดเข้ามานี่เราก็ดึงเข้าอุโมงค์ก็ออกแม่น้ำไปเลย ไม่ต้องมาผ่านเมืองแล้วปกติมันต้องผ่านเมืองลงมาลงมาข้างล่างเงี้ยมามาถึงนี่ หรือมาถึงนี่ถึงถึงถึงไอ้ตรงอุโมงค์แสนแสบตรงจุดเนี้ย มันต้องวิ่งลงมาผ่านเมืองมันก็ล้นก่อน ปีที่ผ่านมามันก็ล้นล้นล้นออกข้างหมดล้นคลองไอ้คลองสองคลองลาดพร้าวเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามีอุโมงค์ตัวบนเนี่ยเราก็จะรับตรงนี้เลย วิ่งมานี่เราก็รับไปเลย ลงมาอีกก็รับตรงอุโมงค์บางซื่ออีกตรงนี้เราเราได้ตัวผู้รับจ้างแล้วอุโมงค์บางซื่อเนี่ย ก็จะตัดน้ำจากคลองสองเหมือนกันคลองลาดพร้าวเนี่ยตัดออกไปอีก นะฮะ คือคือการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันต้องตัดน้ำออกเป็นช่วงๆไม่ใช่ให้ระบายจากบนลงมาถึงข้างล่าง จากเนี่ยเหนือลงล่างนี้มันมันมันไม่ทันนะฮะมันก็ต้องตัดออกไปช่วงๆไปอย่างเงี้ยมันก็จะแก้ปัญหาได้เร็ว ลดน้ำในพื้นที่ได้เร็วนะครับอันนี้เราก็แล้วด้านด้านล่างนี่เราก็มีมีแก้มลิง ใหญ่ตัวตัวที่เป็นหนองบอนเราก็ใช้ตัว ตัวแก้มลิงเนี่ยเป็นตัวดึงน้ำจากพื้นที่ด้านตะวันออก เข้ามาที่นี่แล้วใช้อุโมงค์สูบออกไป เดิมเนี่ยเราแก้มลิงแก้มลิงตัวเนี้ยแก้มลิงหนองบอนที่ตรง สวนหลวงรเก้าเนี่ย มีมีประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตร ตรงตรงแก้มลิงจุดนี้นะฮะจุดที่สองเนี่ย แต่ว่าเวลาเรา เราฟังเรา operate เนี่ยเรา operate ไม่ได้เนื่องจากว่า คือเราพร่องไว้ก่อนได้ แต่พอ พอฝนตกเราเปิดให้เข้าบึงมาเต็มปั๊บเนี่ย ตอนเอาออกเนี่ยเราออกไม่ทันเพราะว่ามันตั้งห้าล้าน คุณเอาออกไปที่คลองเนี่ยคลองมันก็ล้น น้ำในคลองมันยังสูงอยู่ก็เราออกไม่ได้เพราะฉะนั้นมันฟังก์ชันไม่ได้มัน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 ได้ทีได้ทีเดียวไง มันมันเก็บได้ทีเดียวแล้วมันมัน เดี๋ยวเกิดวันหนึ่งฝนมันตกสองครั้งเนี่ย มันก็เข้าได้ทีเดียวปรากฏว่า มันเอาออกก็ออกไม่ได้ออกไปก็ไปล้นชาวบ้านเขาอีกเพราะว่ามันต้องสูบใส่คลองไปไงตอนเอาออก แต่น้ำในคลองมันยังเต็มอยู่อ่ะคุณจะเอาออกไงมันก็ทะลกทะลักท่วมชาวบ้านไปอีก เพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นว่าตรงนี้ก็คือต้องใช้อุโมงค์ดึงออกไปเลย ดึงออกจากบึงไปเลย แล้วก็ไปรับแล้วก็หาจุดรับน้ำเพิ่มตามลายทางที่อุโมงค์ผ่านอีกมันก็จะแก้ปัญหาในพื้นที่ ที่ที่มีอย่างแถวสุขุมวิทแถว ร้อยหนึ่งทับหนึ่งอะไรก็ตัวนี้ก็จะไปรับมาหมด ในพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนน้ำท่วม เราก็ไปทำจุดรับน้ำในคลองต่างๆในพื้นที่ที่เราผ่านที่อุโมงค์ตัวนั้นผ่านมันก็จะแก้ปัญหาในพื้นที่ด้วยไม่ใช่แก้ปัญหาด้านบนอย่างเดียว ถ้าฝนตกข้างบนเราก็เปิดเฉพาะข้างบนเข้า ข้างล่างเราก็ปิดยังไม่ให้เอาเข้าถูกไหมครับจุดจุดรับน้ำเรามีหลายจุด ที่ผ่านอุโมงค์เนี่ยเพราะนั้นเรา operate ได้เราเราควบคุมเรากำกับได้ว่าเราจะเอาน้ำตรงไหนเข้าฝนตกตรงไหนมากเราก็เอาตรงนั้นเข้าตรงนี้น้อยอ่ะปิดไว้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็ capacity ของมันจำกัดเนื่องจากว่าอุโมงค์พวกนี้ก็มีมันไม่มันก็ประมาณห้าเมตรเอง มันก็ได้หกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับอันนี้ก็จะแก้ปัญหาในพื้นที่ ที่ห่างไกลออกไป นะครับ ครับ ครับฝั่งธนเราก็มีแก้มลิงประมาณสักหกล้านแก้มลิงสนามชัยมหาชัยที่ เป็นพระราชดำรัสของในหลวงที่ให้ดำเนินการแล้วร่วมระหว่างกรมชลกับกทม บริหารร่วมกัน ก่อสร้างไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ก็ ก็ใช้งานแล้วเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องจะเอาน้ำเข้าแก้มลิง นะครับ ตอนนี้เราก็ขอเงินรัฐบาลไป เอาน้ำจากราชมนตรีจากคลองด้านเหนือด้านด้านที่ไปเชื่อมกับคลองภาษีเจริญลงมาเดี๋ยวจะมีแผนที่นะครับ ครับฝั่งพระนครนี่เราก็มีหกล้านกว่า นะครับ รวมแล้วฝั่งสองฝั่งรวมกันก็สิบสองล้านกว่าลูกบาศก์เมตรนะครับแก้มลิงนะครับซึ่งเราก็ใช้ใช้ในการในการแก้ปัญหาน้ำท่วม เอาน้ำเข้าเวลาฝนตกมากๆเราก็ดึงเข้าบึงเราพร่องน้ำในแก้มลิงไว้นะฮะแล้วก็ ก็ใช้ประโยชน์ได้ได้ดีนะครับแล้วพยายามหาเพิ่ม ทั้งเอกชนขอเอกชนเราก็พยายามขอที่เป็นบึงบึงที่เป็น